รากฐานแห่งความสำเร็จนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยมันคือสุขภาพของคุณค่ะ ถ้าสมมติว่าร่างกายของคุณนะคะ หรือว่าสุขภาพของคุณเนี่ยไม่มีแรงนะคะ ร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้คุณนะคะ หมดกำลังใจถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะครูเลยอยากให้คุณนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ขอให้คุณได้กลับมารักตัวเอง ดูแลสุขภาพ ขยับแข้งขยับขานะคะ หรือว่าหาเพลงอะไรที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นนะคะ หรือว่าเดินออกกำลังกายเบาๆ แต่ถ้าวันนี้นะคะ ร่างกายของคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกระปรี้กระเป๋าอาบน้ำตื่นเช้ามาฉันมีความสุขแบบพลังมันมีนะคะ ใจกับกายมันไปพร้อมกันค่ะทำให้เรานะคะโฟลว์พลังงานที่ดีชีวิตก็เริ่มดีขึ้น ดังนั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณไม่ต้องไปมองที่อื่นเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปมองอะไร มันไม่ต้องไปไกลมากเลยค่ะ เอาร่างกายตัวเองให้มันมีความสุขให้มันมีพลังนะคะ ใจของคุณก็จะเริ่มมีพลังจิตของคุณก็จะเริ่มแข็งแรง ความสำเร็จก็จะเริ่มค่อยๆ กลับมาหาคุณเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส อันนี้เรื่องจริง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแรงกายต้องมาก่อนค่ะ